ผมเป็นพิธีกรมาทำดีเจมาเป็นอาจารย์มาอย่างเงี้ย ร้านอาหารคือทำได้แค่คือไปรีวิวเขาใช่ป่ะไปรีวิวร้านอาหารรู้ว่าแบบอันนั้นอร่อยอันนี้อร่อยแต่ผมไม่เคยไปสังเกตว่าเฮ้ยร้านนั้น ใช้เครื่อง POS อะไรวะเคาน์เตอร์เขาเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยไม่เคยสนใจเลยอ่ะก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งแบบตัวเองจะมาต้องมาทำร้านอาหารเพราะฉะนั้น ยำโคตรยั่วเริ่มต้นจากการลองผิดลองถูกจริงๆครับจริงๆ สวัสดีครับตั้มนะครับอาจารย์ตั้มพี่ตั้มไอ้ตั้มก็ได้ครับกิติศักดิ์คุณาฤทธิพลครับผม ตอนนี้ก็ทำร้านยำโคตรยั่วนะครับ3สาขาชลบุรีรังสิตหัวหินแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการหรือว่าบูเซมนะครับแล้วก็ เป็นเจ้าของบริษัท Production House ที่ชื่อว่า Scene Plus Production นะครับแล้วก็กำลังจะทำร้านอาหารอีกร้านหนึ่งที่ชื่อว่าโคตรไทยนะครับแต่ว่าบังเอิญมาเจอสถานการณ์ที่แบบรุ่งเรืองแบบนี้ก่อนก็เลยต้องพักไว้ก่อน ทุกธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมาจากสิ่งที่แบบอยู่รอบตัวมากๆมากๆมากๆที่สุดอย่างเช่นอย่างร้านยำโคตรยั่วอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เริ่มต้นมาจากเราเป็นคนที่แบบชอบกินยำมากแล้วก็ไปกินร้านนู้นร้านนี้มา ไปเจอร้านนั้นอร่อยก็กินบ่อยมาเจอร้านนี้อร่อยก็กินบ่อยแล้วก็กินวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพวกวัตถุดิบต่างๆอะไรเงี้ยมันก็แบบหาได้ทั่วไปเนาะเราก็เลยแบบ ลองตัดสินใจว่าทำกินเองดูดีกว่า เพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนที่แบบชอบทำอาหารอยู่แล้ว ก็เลยลองทำดูแล้วมันเฮ้ยเสือกอร่อย คำว่าอร่อยก็คือถูกปากเราอ่ะแล้วมันก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยถ้ารสชาติแบบเนี้ยมันแบบ มันไม่ต้องไปซื้อกินก็ได้เราก็ทำกินเองก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยทำกินเองมาเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเราก็ให้คนอื่นกินให้เพื่อนกินให้คนรอบตัวกินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็บอกว่า เฮ้ยทำขายเถอะตั้มเปิดร้านเถอะเปิดร้านเลยไอเราไม่มีในหัวเลยนะตอนนั้นบอกเลยว่าไม่มีในหัวเลยว่าแบบอยากจะเปิดร้านอาหารหรือแบบอะไรเงี้ยไม่มีเลยอ่ะ ทีนี้ พอเปิดมาปุ๊บ เราก็รู้สึกว่ามันผลตอบรับมันดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเยอะแบบเยอะมหาศาลเนี่ยรู้สึกว่าโอเคถ้างั้นเราก็ลองแบบขยายสาขาดูจนสุดท้ายเนี่ยมี3สาขาแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปิดสาขาใหม่ในกรุงเทพซึ่งเป็นสาขาแฟรนไชส์สาขาแรกนะโดยตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะเปิดแฟรนไชส์ด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยจะ ไว้ใจคนอื่นเท่าไหร่เรียกว่าเป็นคนระแวงว่าคนอื่นจะทำแบบได้ไม่ดีเท่าเรา
อืม
แต่ทีนี้เราก็คุยไปคุยมาเราคุยกันอยู่นานแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้างั้นถ้าอยากทำจริงๆก็ โอเคเปิดให้1สาขาในกรุงเทพมหานครเป็นสาขาแฟรนไชส์สาขาแรกซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการ หา location
อืม
แล้วก็รอสถานการณ์มันแบบรุ่งเรืองกว่านี้นิดนึงนะครับ
อืม
ประมาณนี้ คือการวางแผนของผมคือการไม่วางแผนแปลกคือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะ ไม่วางแผนแบบ ให้ตัวเองกดดัน คืออย่างนี้
อืม
ใช้ความอยากของตัวเองเป็นหลักคือ1เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากมีหลายสาขาอยากมี3สาขา ทีนี้ วิธีการดำเนินการแล้วกันการดำเนินการของเราคือเราคิดว่า วิธีการที่จะทำให้เปิด3สาขาได้เร็วที่สุดคืออะไร นั่นคือ1เราต้องมีคนที่ไว้ใจได้ละ1ถ้าไม่มี ก็ไม่ต้องเปิด ยังไม่ต้องเปิดดีกว่าเอาเป็นว่าเราเปิดแล้วเราต้องสบายใจ
อืม
ทีนี้ถ้าพูดถึงมุมของการแบบ
อืม
วางแผนจริงๆแล้วของผมนะ มันคือ การตั้งเป้าเอาไว้ว่า เรามองว่าร้านยำโคตรยั่วของเราเนี่ย เราอยากให้มันไปในทิศทางไหน เช่นผมบอกว่าอย่างที่บอกนะว่าอยากให้เปิด3สาขาและ3สาขาต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองอันนี้คือเป้าจริงๆเลยนะรู้ป่ะเราไม่ได้บอกว่า ยำโคตรยั่วจะต้องมียอดขายเดือนหนึ่ง5ล้านบาทไม่คิด เราแค่บอกว่าขอแค่ให้ทุกสาขาอยู่ได้ด้วยตัวเองพอ
อืม
ไม่ต้องมาแบบดึงเงินเราไปในทุกๆเดือนเราไม่ต้องเอาเงินส่วนตัวเราไป ลงทุนเราไม่ต้องเอาเงินส่วนตัวเราไปจ่ายเงินจ่ายค่าพนักงานค่าที่ค่าน้ำค่าไฟค่าวัตถุดิบ อันเนี้ยคือที่ตั้งเป้าไว้และเชื่อไหมครับว่าทุกสาขา ทำได้อันนี้เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันก็เป็นไปได้เว้ย
อืม
คนคิดว่าการเปิดร้านอาหารคือเปิดแล้วก็ช่างมันเปิดแล้วเดี๋ยวก็ลูกค้าก็มาเองมันไม่ใช่นะ การตลาดนี่แม่งโคตรสำคัญ สิ่งที่ยำโคตรยั่วทำสิ่งที่ผมทำคือ เราให้อินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในสายกินจริงๆเช่นพี่กัจจังพี่เม่ามอย หนูลีอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในสายยำจริงๆอ่ะ
อืม
มารีวิวร้านให้แต่เราต้องบอกก่อนว่าการรีวิวร้านอ่ะบางครั้งคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ก็เราจ้างเขามาเขาก็ต้องแบบมา
จ้าง อา
บอกอร่อยอร่อยอร่อยอยู่แล้ว ซึ่ง
อืม
นั่นคือไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเราบอกกับ พี่ๆอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนว่ายังไงก็แล้วแต่ขอให้พูดแบบความเป็นจริงอะ ความเป็นจริงบอกลูกค้าเลยว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีซึ่ง พี่อินฟลูเอนเซอร์ทุกคนน่ารักมาก
ไม่ปลาร้าค่ะ ขนาดไม่ปลาร้าเลยเนี่ยเข้มข้นมากรสชาติคือแบบจี๊ดแล้วก็ไม่เหมือนยำที่อื่นยำน้ำตกอะเคยชิมที่เนี่ยที่แรกใครมาต้องลองชิมห้ามพลาดเลยอร่อยมาก
สิ่งที่สำคัญที่สุดของการวางแผนเปิดร้านอาหารเนาะ คือ เชื่อไหมครับว่ามันสำคัญที่สุดคือ ตัวเจ้าของร้านเองต้องใส่ใจ ไม่ใช่แค่เปิดร้านให้มันจบๆไปแล้วปล่อยมันผ่านไป สุดท้ายแล้วอ่ะหนึ่งเลยนะ ถ้าเจ้าของร้านไม่ใส่ใจ พนักงานในร้านก็จะรู้สึกว่า ฉันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบไปใส่ใจอะไรขนาดนั้นดูดิเจ้าของร้านยัง ไม่อะไรเลย ต่อมาคือวัตถุดิบ ถ้าวัตถุดิบอันนี้ไม่มีจะเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบอันอื่นเจ้าของร้านก็ต้องใส่ใจแล้วป่ะที่จะเลือกสรร ให้มันแบบดีที่สุดเท่าที่จะมีปัญญาหาได้ใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็ความใส่ใจอีกอย่างหนึ่งของเจ้าของร้านคือ ลูกค้า เจ้าของร้านต้องใส่ใจลูกค้าต้องเปิดตัวเองว่ากูคือเจ้าของร้านแต่ไม่ใช่แบบเปิดตัวเพื่อจะแบบจะเอาหน้าเอาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะเปิดตัวให้ลูกค้ารู้ว่าเนี่ยคือเจ้าของร้านถ้ามีปัญหาอะไรถ้าคุณแบบไม่พึงพอใจอะไรคุณสามารถแบบเนี้ยเข้ามาหาไอ้นี่ได้เลยไอ้นี่แหละเจ้าของร้าน ลูกค้าก็มีความมั่นใจว่าโอเค อย่างน้อยแบบเจ้าของร้านแม่งแบบ ยังโผล่หน้าโผล่ตาไหมเห็นบ้างทางโซเชียล สามารถเดินมาที่ร้านแล้วก็แบบเจอเจ้าของร้านบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่มาแล้วเจอแต่แบบพนักงาน ความรู้สึกดีของลูกค้าที่แบบเดินมาที่ร้านแล้วแบบ สวัสดีครับลูกค้าเชิญครับกับ เดินเข้ามาแล้วแบบพนักงานต่างคนต่างขาย ฟีลลิ่งมันต่างกันเพราะฉะนั้นคือความใส่ใจของเจ้าของร้านเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง ตั้งแต่วันเปิดร้านยันแบบ วันที่ร้านคุณขายดียันวันที่แบบเกิดปัญหาโควิดแบบนี้เจ้าของร้านคุณต้องใส่ใจมากที่สุด อันนี้สำคัญมากมันคือความสนุกสนานอย่างหนึ่งของการทำธุรกิจอย่างที่บอกว่ามันมาจากผมเป็นพิธีกรมาทำดีเจมาเป็นอาจารย์มาอย่างเงี้ย ร้านอาหารคือทำได้แค่คือไปรีวิวเขาใช่ป่ะไปรีวิวร้านอาหารรู้ว่าแบบอันนั้นอร่อยอันนี้อร่อยแต่ผมไม่เคยไปสังเกตว่าเฮ้ยร้านนั้น ใช้เครื่อง POS อะไรวะเคาน์เตอร์เขาเป็นยังไงวะอะไรไม่เคยสนใจเลยอ่ะก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งแบบตัวเองจะมาต้องมาทำร้านอาหารเพราะฉะนั้น ยำโคตรยั่วเริ่มต้นจากการลองผิดลองถูกจริงๆครับจริงๆพูดแบบไม่ตอแหลเลยคือจริงๆเลยไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าถ้าแบบเราใส่ใจกับมันอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าเราใส่ใจกับมัน เราจะทำออกมาได้ดีอ่ะจะทำมันออกมาได้ดี ถ้าเรารู้สึกอินกับมันแล้วถ้ารู้สึกว่าโอเคเราอยาก ปั้นมันให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ไม่ใช่แค่เฮ้ยช่วงนี้แบบว่างว่ะ ทำร้านอาหารดีกว่า นึกออกไหมมันคนละฟีลกัน ต้องทำกับอยากทำมันไม่เหมือนกัน นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นคือความใส่ใจย้ำอีกครั้งเลย คุณต้องใส่ใจกับมันแบบมากๆมากๆเลยจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ร้านยำโคตรยั่วมีแล้วก็ที่อื่น ผมไม่รู้ว่าที่อื่นมีหรือเปล่านะแต่ผมยังไม่เคยเห็น คือเมนู ยำยั่วน้ำตก ปกติน้ำตกก็คือน้ำตกถูกไหมเคยกินไหมแบบน้ำตกคอหมูย่างน้ำตก อะไรนะ น้ำตกหมูสับอะไรอย่างเงี้ย แต่เรารังสรรค์เมนูยำยั่วน้ำตกขึ้นมา ซึ่งเรากินครั้งแรกแล้วเรารู้สึกแบบ ว้าวมากคือเราชอบมาก แล้ว ลูกค้าที่ได้ลองนะ ก็ชอบ ซึ่งก็แบบเฮ้ยอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะที่เปิดร้านมาแล้วเรารู้สึกว่า เรารู้สึกดีใจอ่ะที่แบบเมนูที่กูคิดมา มันปังเว้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ร้านเราเนี่ยมีน้ำยำ3สูตรคือ ล้าไม่ล้าโคตรล้า ล้าก็คือ เป็นน้ำปลาร้าสูตรปกติที่รสชาติกลิ่นปลาร้าไม่ได้แรงมากมันก็จะแบบ ซอฟต์ๆหน่อยสำหรับคนที่แบบชอบแค่กลิ่นแบบบางๆต่อมาโคตรล้าเนี่ยโคตรล้าคือมันคือน้ำปลาร้าที่เข้มข้นขึ้นกว่าล้า step หนึ่งแต่ก็คือไม่ได้แบบ ไม่ได้มาแบบเป็นตัวนึกออกไหมโคตรล้าคือเข้มข้นขึ้นมาระดับหนึ่งสำหรับคนที่แบบชอบกินปลาร้าอยู่แล้วและชอบกลิ่นชอบรสชาติปลาร้ามากๆกุ้งแก้วแช่น้ำปลาแซลมอนดองน้ำปลาอันเนี้ย ก็ถือว่าเด็ดเพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ดีอ่ะ ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่อร่อยแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ดีคือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ กินแล้วเข้ากับ เมนูนั้นๆเกือบไม่รอดนะครับ ประมาณนี้ครับแต่สุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนมาลองดูเพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องชอบในสิ่งที่ขายดีอ่ะนึกออกไหมบางทีเราก็ชอบในเมนูที่แบบ ลูกค้าไม่ค่อยกินอะไรเงี้ยทุกคนที่ชอบยำ และบางคนไม่ชอบยำก็มากินของทอดของย่างเราก็ได้เพราะว่าเราใส่ใจในแบบทุกๆเมนูนะครับอยากให้มาลองดูแล้วก็ถ้าแบบชอบไม่ชอบอะไรก็สามารถ feedback มาได้ นะครับ